คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับนอยรวมนะครับนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP ไปสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม ผลของเมื่อวานครับวันที่ห้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมแอดให้เด่นเจ็ดรองเก้าครับสามตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับสี่เก้าสองนะครับสองตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าสองเก้าสี่เก้าเก้านะครับผมตัวกันวันนี้เป็นสี่สองกับสี่สี่ครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออกสามเก้าสองกับเจ็ดสองนะครับก็เข้าที่เก้าสองกับเจ็ดสองนะครับผม ปกติครับผมหกหกหกกับเก้าสองครับก็มาตัวเดิมครับเข้าเก้าสองเหมือนเดิมครับผม VIP ครับผมศูนย์สี่สามกับสี่แปดเนาะ แอดให้กันสี่สองก็ออกสี่สามนะ ให้สี่เก้าก็ออกสี่แปดก็ผิดอย่างละแต้มเนาะ VIP อ่าหลุดนะครับผม VIP หลุดก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผมวันนี้สามเด้งครับผม ทีนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมแนวทางฮานอยครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นหนึ่งครับ เด่นหนึ่งรองเป็นสามนะครับผม เด่นหนึ่งรองสามเด่นสามตัว เก้าหนึ่งสองครับผมเด่นสามตัวเก้าหนึ่งสองนะครับรองสามตัว หนึ่งสามสี่ รองสามตัวเป็นหนึ่งสามสี่นะครับผมต่อไปเป็นสองตัวครับผมก็จะเอามาจากการเอาสามตัวไปตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเนาะตัดข้ามเป็นตัวกันนะครับ ก็เด่นหนึ่งครับผมเด่นสามตัวเก้าหนึ่งสองแล้ววันนี้รองก็จะมีหนึ่งมาด้วยนะครับรองสามตัวหนึ่งสามสี่ อ่าเอามารวมกันแล้วตัดเป็นสองตัวได้หนึ่งหนึ่งครับผมอ่าหนึ่ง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 มาจากไหนหนึ่งหนึ่งก็จะมาจากหนึ่งสองนี่แหละครับผมหนึ่งสองก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองตัวนั่นเอง หนึ่งสามครับผมอันนี้มาจากชุดรองนะครับ หนึ่งสี่ก็มาจากชุดรองครับผมสุดท้ายเลยหนึ่งเก้าครับผมชุดเด่นหนึ่งเก้าเนาะ ต่อไปเป็นรองสามครับรองสามตัวหนึ่งสามสี่ ตัดสองตัวได้สามสี่ครับผมตัวเดียวเลยสามสี่นะครับ เพราะว่าสามหนึ่งก็จะมาติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมสี่หนึ่งก็มาอยู่ที่ชุดเด่นแล้วก็เหลือสามสี่ตัวเดียว ต่อไปเป็นตัวกันครับตัวกันจะมาจากชุดเด่นครับผมเก้าสอง พอเก้าสองก็จะเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผม อันนี้ความคิดของแอดนะครับแอดคิดว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานเก้าสองมารอบพิเศษกับรอบปกติเนาะ พอวันนี้เก้าสองต้องมารอบ VIP อ่ะอันนี้ความคิดส่วนตัวครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับนอยรวมครับผมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP ครับผมประจำวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองสามครับผม เด่นสามตัวเก้าหนึ่งสองรองสามตัวหนึ่งสามสี่ครับผม เด่นหนึ่งรองสามนะครับเด่นสามตัวเก้าหนึ่งสองกับรองสามตัวหนึ่งสามสี่ครับผม สองตัวเด่นครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสองตัวรองสามสี่ครับตัวกันวันนี้เป็นเก้าสองกับเก้าเก้านะครับผม อีกครั้งนะครับสองตัวเด่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสองตัวรองสามสี่ครับผม ตัวกันวันนี้เก้าสองกับเก้าเก้าครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดชอบวิ่งนะครับผมวิ่งรูดวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองสามครับผมก็นำไปใช้ได้เลยก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับกลับเลขกันด้วย ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ขอ อภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ